ทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่ช่อง IHASNOOB2009 แล้วครับ ขอโทษครับ ช่วงนี้ผมไม่ค่อยได้ทำคลิปนะ เพราะว่าไม่ใช่ช่วงนี้ผมไม่ค่อยนี่ผมจะปิดเทอมแต่ว่าผมไม่ค่อยมีเวลาว่างอะ เอาง่ายครับ วันนี้อยู่กับแบบWorld Tower Defense นะครับทุกคน มันเป็นแบบดังนะ แต่ผมก็เพิ่งเคยเล่น เอาจริงเมื่อกี้ก็เล่นนอกรอบแล้วนะทุกคน กับเพื่อนผม 56M003 นะ อย่างที่ทุกคนรู้กันว่าเขาก็เล่นเขาบอกว่าชอบเหมือนกัน มันหนุกมันไม่เหมือน Tower Defense แบบอื่นๆเช่น Tower Defense นู่นนี่นั่นอ่ะ ผมไม่ค่อยชอบ แต่แบบนี้ผมชอบนะ ผมเล่นไปแล้ว นี่ผมมีตัวฟาร์มตังค์แล้ว เดี๋ยววันนี้ผมจะไปเล่นกันกับ ผู้เล่นสุ่มๆนะ โอ้มันเขาต้องการนะ ไม่ของเขาเลย โอเคผมเล่นกับเขานะ อ๋อเขาเนี่ย ไงเพื่อน นายชื่อนูเพื่อนเหรอ สวัสดี ขอชื่ออะไร โอ้ผมมองเลยไม่เห็นเลย ผมพูดจริงอันเนี้ยผมมองเลยไม่เห็นเลย ด่านอะไรอ่ะ โอ้เรามองอะไรไม่เห็นเลย ด่านอะไรเนี่ยผมอันนี้ผมเคยเล่นนะอันนี้ผมไม่เคยเล่นนะหมดไอ้ด่านเนี่ย เอามาใส่เครื่องไหวโอ้โห สูงไม่ได้ มันต้องปรับ อะไรอ่ะต้องปรับอะไรนะลืมอ่ะเอาฟุตเหรอ ชอบมากราฟิก ก็ยังมองอะไรไม่เห็นเดียว ขนาดผมปรับสุดนะ แต่ว่าแบบ ไอแสงอะปรับสุดยังมองไม่เห็นอะ เขามองเห็น ซึ่งผมน่าจะควรกันแบบ อันนี้สอง ผมจะวางตรงนี้เป็น ที่เราจะวางตรงนี้นะโคมนะเขาชอบใช้กันใช่ป่ะจำได้อยู่ ผมเกลียดเป็น โอ้นักบุรุษกำลังมาผู้บุรุษกำลังจะมาถึงพวกเขาวิ่งไปยังฐานคุณ โอ้ผมจะสแปมตรงนี้รัวๆนะ ก็ให้เขาฟาร์มตังค์ได้ง่าย ใส่มองให้ดู ไปรัว ไม่คือเราความจริงเราต้องไปตรงนั้นไม่ใช่หรอ ผมขอโทษครับทุกคนผมไม่เคยเล่นไม่ผมเคยเล่นแต่ว่าผม เพิ่งเคยเล่นแต่ว่าแบบ ผมได้ไปดู IRG ของช่องพี่ฟิวซันมานะใครไม่รู้จักก็เขียนว่าฟิวซัน ก็ที่จะเป็นช่องแบบไม่ผมต้องอธิบายมากเพราะ คนน่าจะรู้อยู่แล้วแหละ ผมจะ วางที่มันใกล้ๆแสง แค่ตรงนี้ ตรงนี้หนึ่ง โอ้ วางช่วยเขาหน่อยเดี๋ยวผมช่วยนี้ดีกว่า เป็นหมวดปางกลาง ที่แบบมืดสุดๆนะทุกคน เนี่ยไม่รู้จะมืดขนาดไหนละ ผมปิดกราฟิกดู ถ้าปิดกราฟิกผมจะเห็น แต่ลื่นขึ้นเลย ผมต้องช่วยเขาเนาะ ผมสแปมรัวๆแล้วกันตรงเนี้ยสแปมรัวๆเลย เคเท่าไหร่โอเค มันไอ้เท่าไหร่อ่ะหนึ่งเหรอ 1K 1,000เหรอ หนึ่ง สแปมรัว ผมไปช่วยเขามั่งเลย ผมเป็นหน่วยสนับสนุนสแปมแล้วกัน เก็บอยู่ข้าง ผมแทบจะไม่ช่วยเขาเลย ไม่ช่วยเลย อัปเกรดไปเรื่อย เดโมแทบไม่ได้อัปเกรด ไหวไหมเนี่ย ผมว่าไหว ฮะ นี่ผมตายแล้วเหรอ โอ้ไม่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  ดูนี่ผมตาย เดโม ไม่พอไม่พอ สแปมเงินรัว
น้องไปไหนผีตัวรอดอีกแล้วเหรอ
ผมขอโทษนะมันมีเสียงแทรกเสียงครับทุกคนไม่มีหรอกผิดพลาดทางเทคนิคแค่นั้นทุกคน เย้ทุกคนวันนี้เรา ไม่ช่วยอะไรเลยนะแต่ว่า เก็บเงินอย่างเดียว สุดยอดมันสุดยอดจริงๆไม่ช่วยใครแต่ว่า โอเควันแข็ง พี่ก็ไม่รู้ว่าจะผ่านไหม เดี๋ยวเผลอตาย โอเค เอา บอสไม่รู้ว่าจะ มันไหมนะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันมันจะ ตายไหม ไหวปะเนี่ย มันจะไหวอ่ะ
มันเป็นหมอนหมู
มันไม่ใช่สิ่งที่ผิดพลาดทางเทคนิคนะทุกคน แค่เสียงแตก เพราะผมไม่ใช่แบบไม่มีห้องแบบ เก็บเสียง ถ้าผิดพลาดประการใดผมก็ขอโทษนะครับ เดี๋ยวผมว่าผิด ยิงปืน แต่ก็ดีจะได้ยิง โอ้เหมือนเราจะแพ้นะ คน ถ้าตอนนี้ผมก็ขอโทษนะครับ บ๊ายบายครับ